น้ำมัน
เอาสร้อยออกไหมคะพี่
ดีมากค่ะ
เดี๋ยวมันจะระคายเคือง
ถ้าเราไม่มีน้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรก็ได้เนาะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาโลชั่น
พี่ถอดให้หนูเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำมันก็ใช่ค่ะก็ใช้อะไรน้ำย่านางน้ำเฉยๆก็ได้ขอแต่ว่าอย่าขูดแบบผิวแบบว่า
โลชั่นก็ได้ออย
ไม่มีน้ำมันเนาะ
ไม่มีตัวประสานหล่อความหล่อลื่นนะคะ มันจะต้องมีตัวประสานช่วยความหล่อลื่น อันนี้ก็ทำเพื่อที่จะผ่อนคลายนะคะเบาสบาย เป็นการขับพิษทางระบบเลือดค่ะด้วยการกัวซานี่ค่ะน้ำจับอย่างนี้ค่ะ ค่ะน้ำหนักมันจะได้ค่ะค่ะแล้วก็เรายืนข้างๆค่ะขอโทษนะคะนี่ยืนไม่ลองจับแล้วก็ใช้เอียง
นุกหันไปฝั่งนี้เอียงเอียง
ใช่ค่ะนี่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ดูนะคะ
ตรงเส้นนี้ก็จะเป็นจุดสะท้อนของลำไส้ใหญ่นะคะถ้าเราขูดแล้วมันมีปัญหา
เนี่ยเมื่อกี้ตรงช่วงตรงนี้ค่ะจะรู้สึกจี๊ดจี๊ด ตอนที่พี่ขูด
ใช้น้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวมันจะแดงเพราะถลอกไม่ใช่แดงเพราะกัวซานะคะ
ไม่ใช่แดงเพราะขับผิดใช่ไหม แดงเพราะถลอก
ไอ้ ที่เขาขูดขูดแล้วมันแดงแดงนี่เป็นเพราะพิษใช่ไหมคะพี่
ค่ะก็คือระดับสีของร่างกายนะคะมันก็จะ สีของที่ขูดออกมามันจะบอกระดับพิษที่สะสมนะคะ ถ้าพิษเยอะก็แดงเยอะถ้าพิษน้อยก็แดงน้อยอันนี้ก็แข็งเหมือนกันนะนี่แข็งใช่ไหมคะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละรู้สึกเจ็บ
เป็นก้อนค่ะเป็นก้อนจริงๆถ้าอยากหายก็ต้องเอาก้อนนี้ลงนะคะเลือดลมเราจะได้ไหลเวียนสะดวกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ค่ะเห็นไหมคะมันเป็นก้อนนี่
ค่ะ
มันขัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นก้อนมันเป็นก้อนค่ะ
ทางนี้ไม่มีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีหรือว่าน้ำหนักเบาคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีเนาะ
ใช่ไหมหรือมีอยู่
มีอยู่ค่ะนี่ค่ะ
มี ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ
งั้นเอาหนักกว่านี้
อาจจะลงน้ำหนักค่ะต้องลงน้ำหนักอีกนิดนึงค่ะต้องให้น้ำหนักพอดีแต่ว่าในตำแหน่ง
อ๋อ
อ่า
หนักที่ไม่ทรมานคน
เราไม่ค่อยกล้าทำแรงไง
ค่ะแต่ว่ามันจะต้องลงถ้าไม่งั้นถ้าเบาเกินมันก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่ว่านี้ก็โอเคนะคะพอลงน้ำหนักมันก็จะ
อืม
แดงขึ้นมานะคะ
เจ็บไหม
เดี๋ยวนะ
เป็น
คะ
คะดู
สา
ทาง
วิธี
ขึ้นมานะ
ซ้าย
ทำ
คะ
ไม่เจ็บค่ะแต่ทางขวาเนี่ยตรงก้อนๆอ่ะมันรู้สึกเจ็บ
อันนี้ของน้องเขาน่าจะปวดหัวข้างเดียวมากๆเลยเลยเป็นก้อนๆอยู่นะคะ
ใช่ค่ะปวดหัวข้างเดียวละค่ะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เข้า